จะไปไหนล่ะ
ไปเที่ยว
เที่ยวไหน
ญี่ปุ่น
ว้าว นางาซากิ ฮิโรชิมา
ใช่แล้ว เอา Little Boy ไปเลย
<laughs> อย่าหาทำ อาหารเช้าคุณยายมีอะไรมั่งครับ
มีน้ำขิงแล้วก็ไอ้กาแฟนี่คาปูชิโน่แม่นบ่
Yes.
แล้วก็ไอ้ขนมปังนะแล้วก็ข้าวต้มเด้อแล้วก็กล้วย
<laughs> แซนด์วิช แซนด์วิชเนย แล้วก็คาปูชิโน่ใส่คอลลาเจน ส่วนข้าวต้มก็จะเป็นข้าวต้ม รวมมิตรต้านโควิดใส่หอมกระเทียมเยอะๆ เพราะว่าคุณยายบ่นๆว่าปวดท้อง ช่วงนี้นะ เราก็ต้องกันไว้ก่อน กินหอมกับกระเทียมเนี่ยจะช่วยล้างไวรัส ในลำไส้ได้ แล้วก็ป้องกันโควิดได้ด้วยนะ ไปเลย
ยี่
วันนี้หล่อแฮะ My Little Angel นี่ไงเจอปุ๋ยน้ำแล้วนี่ไง ปุ๋ย ฮอร์โมนนมสดนะคะ วิธีทำง่ายๆนะเพื่อนๆ ถ้าอยากจะทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ง่ายๆนะคะ ก็ใช้ ไข่นะ อันนี้แคนดี้ใช้ไข่เป็ดหนึ่งฟองนะ ตีผสมกับนม นมวัวนี่แหละ นมโฟร์โมสต์ นมอะไรต่อมีอะไรนี่แหละ แล้วก็ใส่ผงชูรส สองช้อน แล้วก็ใส่ เอ็มร้อยห้าสิบ สองฝานะ เขย่าให้เข้ากันแล้วทิ้งไว้เจ็ดวัน ถ้าขวดเท่านี้แคนดี้ก็จะผสมน้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตร หนึ่งถังนะ แล้วก็มาลดต้นไม้พวกเนี้ย เขาก็จะออกดอกดี ถ้าเป็นพวก ผัก ต้นหอมผักบุ้งอะไรเงี้ยก็จะโตไวนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูก็ได้นะ แต่หรือถ้าเพื่อนๆมีสูตรอื่นก็ เอามาแชร์กันได้นะคะ ตัวนี้ต้นลิ้นมังกรนะ หรือว่า snake plant ตัวนี้จะ เป็นไม้ฟอกอากาศที่ดีมากๆนะคะ ข้างล่างเราก็จะปลูกต้นไม้ขยายพันธุ์ ถ้าอันไหนมันเริ่มแตกกอเราก็จะขยาย ขยายพันธุ์นะ ขยายพันธุ์กันเอง Good morning. Say hi.
ถ้าเกินไม่ยายเกือบไม่ได้หายใจ ถ้าหมอเป็นลบไม่ใช่ ปวดท้องแล้วก็อาเจียน
บอกยาย say hi ออกกล้องหน่อย
อาเจียน
ที่ห้าข้อไหน
ออกทีวี
Hello, good morning.
Good morning.
Thank you for my breakfast. My daughter and my nephew have a wonderful day. Goodbye.
Good luck for you. Get well soon, Grandmom. Bye.
ปวดท้องอาเจียนตั้งสี่ห้าครั้ง
เดี๋ยวก็หาย